สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับผมนิติภูมิ นวรัตน์ในรายการเปิดเลนส์ส่องโลก ทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 แห่งนี้ครับ และสำหรับค่ำคืนนี้ผมและทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลก จะขออนุญาตพาทุกท่านร่วมออกเดินทางไปเยือนตอนกลางของทวีปยุโรปกันครับ ที่ที่เพียบพร้อมไปด้วยองค์ความรู้ ความงดงามของธรรมชาติ และความน่าอัศจรรย์ของสถาปัตยกรรม จากยุคสมัยต่างๆ ที่พาดผ่านเส้นทางอันยาวไกลกับการเดินทางไปเยือนทั้ง 5 ประเทศ นั่นก็คือสาธารณรัฐเช็ก สาธารณรัฐสโลวัก สาธารณรัฐฮังการี สาธารณรัฐออสเตรีย และสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลกของเราได้ออกเดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ พร้อมด้วยคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎร ที่นำโดยนายนฤทธิ์ ขำนุรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุง และประธานกรรมาธิการพร้อมกับรองประธานครับ นั่นก็คือนายยุคลชนวัฒน์ปัญญา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรี นางอนุรักษ์บุญสน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนคร และดร.นิติภูมิ นวรัตน์พร้อมทั้งคณะกรรมาธิการที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดต่างๆอีกมากมายหลายท่านครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางกันอยู่ในสาธารณรัฐเช็กประเทศแรกในการเดินทางมาเยือน 5 ประเทศของพวกเราครับ ท่านผู้ชมครับ สาธารณรัฐเช็กนั้นเป็นประเทศที่ตั้งอยู่บริเวณตอนกลางของทวีปยุโรป จึงทำให้ประเทศนี้เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล โดยมีพรมแดนทางทิศเหนือประชิดติดกับประเทศโปแลนด์ ทิศตะวันออกติดกับประเทศสโลวาเกีย ทิศใต้ติดกับประเทศออสเตรีย และทิศตะวันตกติดกับประเทศเยอรมนีครับ มีพื้นที่ 78,866 ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ 10 ล้าน5แสนคน และมีเมืองหลวงคือกรุงปรากครับ สาธารณรัฐเช็กแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมนับได้ว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะหนาวเย็นเลยทีเดียวครับซึ่งตรงกันข้ามกับบ้านเราครับเพราะในฤดูร้อนที่นี่อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 20-25 องศาเซลเซียสเท่านั้นครับและในฤดูหนาวอย่างที่เรากำลังเดินทางกันอยู่ตอนนี้นะครับก็จะมีอุณหภูมิอยู่ที่ 5-15 องศาเซลเซียสครับ เรียกได้ว่าเรามองไปทางไหนก็เห็นแต่สีขาวโพลนของหิมะทั้งนั้นเลยนะครับแต่ก็นับว่าเป็นสีขาวโพลนที่สวยงามจับใจจากคนเมืองร้อนอย่างพวกเราได้เป็นอย่างดีครับภาพถนนที่ทอดยาวไปกับท้องทุ่งหิมะสีขาวสลับกับต้นไม้น้อยใหญ่ที่ถูกปกคลุมด้วยหิมะกลายเป็นภาพคุ้นตาที่ทำให้เราได้เพลิดเพลินไปกับช่วงเวลาที่อยู่บนรถได้เป็นอย่างดีครับเรียกได้ว่าเผลอไปแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับเราก็ได้มาถึงเมืองเปิลเซนเมืองแรกในการมาเยือนสาธารณรัฐเช็กของพวกเราแล้วล่ะครับ ท่านผู้ชมครับเมืองเปิลเซนนั้นเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในเวสต์โบฮีเมียสาธารณรัฐเช็กครับและยังเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของที่นี่อีกด้วยครับเพราะที่นี่ยังคงมีการอนุรักษ์ในเรื่องของวัฒนธรรมไว้ได้เป็นอย่างดีมีเรื่องของธุรกิจและระบบการศึกษาที่ยอดเยี่ยมจึงไม่น่าแปลกใจเลยนะครับว่าที่เมืองเปิลเซนแห่งนี้จะมีประชากรมากเป็นอันดับ 4 ของสาธารณรัฐเช็กครับ ท่ามกลางอาคารบ้านเรือนในเมืองเปิลเซนแห่งนี้นะครับถือได้ว่าเป็นบ้านเกิดหรือจุดกำเนิดของเบียร์ยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งซึ่งถ้านับย้อนไปแล้วนะครับโรงงานแห่งนี้มีการก่อตั้งมาเป็นเวลากว่า 174 ปีแล้วล่ะครับ เพราะได้เริ่มก่อสร้างกันตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2382 และเริ่มเปิดเมื่อปีพุทธศักราช 2385 ดูแล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าโรงงานแห่งนี้จะเปิดมา100 กว่าปีแล้วนะครับเพราะว่าทุกอย่างที่เราได้เข้าไปชมนั้นเรียกได้ว่าเป็นโรงงานที่มีความทันสมัยมากเลยทีเดียวครับแต่เมื่อได้เดินเข้าไปชมลึกเข้าไปในส่วนที่เป็นโรงงานเก่านะครับโรงหมักหรือส่วนที่ไว้เก็บถังเบียร์ก็เห็นได้เลยนะครับว่าแม้ทุกอย่างจะถูกพัฒนาให้ทันสมัยแต่ส่วนที่เป็นต้นกำเนิดก็ยังถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี พอเราลองถามเขาว่าเหตุใดโรงงานแห่งนี้จึงอยู่ได้มาอย่างยาวนานอย่างนี้นะครับแถมยังมีฐานการผลิตกระจายอยู่แทบทั่วทุกที่ของโลกอีกด้วย เขาก็บอกกับพวกเราเลยนะครับว่าสิ่งที่สำคัญอย่างแรกนั้นก็คือคุณภาพของผลิตภัณฑ์และอีกสิ่งก็คือการทำให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ทั้งเรื่องของระเบียบที่ต้องเจอในแต่ละประเทศและเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมทั้งการกำจัดขยะและการบำบัดน้ำเสียครับ ท่านผู้ชมครับไม่ไกลจากเมืองเปิลเซนในภูมิภาคเวสต์โบฮีเมียหรือโบฮีเมียตะวันตกนี่เองนะครับเราได้เดินทางมายังอีกเมืองหนึ่งซึ่งอยู่ท่ามกลางป่าไม้และเทือกเขาเมืองที่มีชื่อว่าคาโลวีวารีครับเมืองนี้นับได้ว่าเป็นเมืองที่มีความเก่าแก่และมีประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกเมืองหนึ่งในสาธารณรัฐเช็กเลยทีเดียวครับ โดยผู้คนได้กล่าวกันไว้ว่าเมืองนี้สร้างขึ้นโดยพระเจ้าชาร์ลที่ 4 จากการที่ครั้งหนึ่งพระองค์เคยเสด็จออกมาล่าสัตว์ที่บริเวณนี้แล้วได้พบกับบ่อน้ำแร่ที่มีคุณประโยชน์ในการรักษาสุขภาพอยู่หลายแห่งเลยทีเดียวครับจึงได้ทรงก่อตั้งเมืองนี้ขึ้นมาซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับท่านผู้ชมเมืองนี้ได้รับความนิยมจากผู้คนทั่วโลกเลยนะครับที่จะนิยมมาตากอากาศกันและก็รวมไปถึงดื่มน้ำแร่อันบริสุทธิ์เพื่อไว้สำหรับดูแลสุขภาพร่างกายของพวกเขาครับ เราได้ทำความรู้จักกับเมืองต่างๆของสาธารณรัฐเช็กกันไปหลายเมืองแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะออกเดินทางกันต่อไปยังกรุงปรากเมืองหลวงของสาธารณรัฐเช็กกันครับ และในระหว่างที่เราเดินทางกันอยู่อย่างนี้นะครับผมอยากจะขอเรียนรับใช้ท่านผู้ชมถึงเรื่องราวของความเป็นมาเกี่ยวกับสาธารณรัฐเช็กแห่งนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันครับ แต่เดิมสาธารณรัฐเช็กแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของเช็กโกสโลวาเกียประเทศที่สร้างขึ้นโดยชนชาติสองเผ่าพันธุ์คือชาวเช็กกับชาวสโลวักครับในอดีตนะครับท่านผู้ชมเช็กโกสโลวาเกียเป็นประเทศที่ได้ชื่อว่ามีพื้นฐานของการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่ยืนยาวมากที่สุดอีกแห่งหนึ่งของยุโรปอีกทั้งยังเป็นประเทศเดียวที่พรรคคอมมิวนิสต์เป็นพรรคการเมืองที่ถูกต้องตามกฎหมายตั้งแต่สมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่2แต่ต่อมาเมื่อฮิตเลอร์ได้เข้ามาบุกเช็กโกสโลวาเกียในสงครามโลกครั้งที่2ผู้ที่เข้ามาปลดปล่อยก็คือสหภาพโซเวียตครับทำให้โซเวียตมีอิทธิพลสูงในเช็กโกสโลวาเกียและพรรคคอมมิวนิสต์ซึ่งสหภาพโซเวียตสนับสนุนนี่เองนะครับก็ได้มีอำนาจทางการเมืองเช็กโกสโลวาเกียจึงเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองเป็นแบบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์และเรียกชื่อประเทศใหม่ว่า สาธารณรัฐสังคมนิยมเช็กโกสโลวาเกีย จนกระทั่งเมื่อโซเวียตอ่อนกำลังลง เช็กโกสโลวาเกียจึงเริ่มเปลี่ยนแปลงการปกครอง มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอย่างสันติครับ ผ่านการปฏิรูปทางการเมืองที่รู้จักกันทั่วไปว่า The Velvet Revolution และต่อมานะครับเมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2536 เช็กโกสโลวาเกียก็ได้แยกออกมาเป็น 2 ประเทศครับ คือสาธารณรัฐเช็กและสาธารณรัฐสโลวักครับ ท่านผู้ชมครับในส่วนของประเทศไทยของเราก็มีความสัมพันธ์อันดีกับสาธารณรัฐเช็กมาตั้งแต่ครั้งยังเป็นส่วนหนึ่งของเช็กโกสโลวาเกียครับ โดยไทยได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับเช็กโกสโลวาเกียเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2517 และเมื่อเกิดการแบ่งแยกเช็กโกสโลวาเกียออกเป็น 2 ประเทศ ประเทศไทยก็ได้ให้การรับรองทั้งสาธารณรัฐเช็กและสาธารณรัฐสโลวักในฐานะผู้สืบสิทธิ์ร่วมกันครับ และสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับทั้งสองประเทศ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2536 ซึ่งในวันนี้เองนะครับ เราได้มีโอกาสเข้าเยี่ยมเยียนยังสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงปรากครับ และได้ร่วมรับประทานอาหาร ร่วมพูดคุยกับคุณวิทยวัฒน์ศรีวิหก เอกอัครราชทูตไทย ประจำกรุงปราก ที่มาให้การต้อนรับคณะของเรา ซึ่งจากการร่วมพูดคุยกันก็ทำให้เราได้รู้เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศมากยิ่งขึ้นครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของการท่องเที่ยวที่ท่านทูตได้บอกพวกเราเลยนะครับว่าปีปีหนึ่งมีชาวเช็กมาเที่ยวประเทศไทยกันมากเหลือเกิน เรียกได้ว่าเราเป็นประเทศอันดับต้นๆที่พวกเขาเลือกที่จะมาเที่ยวครับ ท่านผู้ชมครับ กรุงปรากเมืองหลวงของสาธารณรัฐเช็กแห่งนี้ เป็นเมืองหลวงที่ขึ้นชื่อว่าโรแมนติกที่สุดอีกแห่งหนึ่งของโลกครับ อีกทั้งยังได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งปราสาทร้อยยอด เมืองแห่งทองคำหรือแม้แต่กระทั่งเมืองสุดยอดอารยธรรม ซึ่งคำกล่าวเหล่านี้เองนะครับ ก็มาจากการที่กรุงปรากนั้น มีสถาปัตยกรรมอันหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นปราสาท อาคาร บ้านเรือน สะพาน หรือโบสถ์ซึ่งก็ล้วนแต่มีความเก่าแก่และงดงามเป็นอย่างยิ่งเลยครับ จนได้รับการประกาศให้เป็นเมืองมรดกโลก ด้านวัฒนธรรม เมื่อปีพุทธศักราช 2535 ครับ ท่านผู้ชมครับบรรยากาศภายในกรุงปรากแห่งนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเนืองแน่นไปด้วยผู้คนอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเลสเซอร์ทาวน์ฝั่งโอทาวน์หรือนิวทาวน์เองก็ตามนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณจัตุรัสเมืองเก่าแห่งนี้ ได้มีการจัดงานเทศกาลคริสต์มาสขึ้นมา ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าผู้คนต่างมาเที่ยวงานมาจับจ่ายใช้สอยกันจนแน่นขนาดกว่าโซนอื่นๆครับ และจุดหนึ่งครับที่ผมเห็นแล้วต้องแปลกใจไม่น้อย เพราะผู้คนต่างทำท่าเหมือนๆกัน นั่นก็คือแหงนหน้าขึ้นไปมองจุดเดียวกัน ทำให้ทีมงานของเราต้องหาคำตอบนะครับว่าพวกเขาดูอะไร สุดท้ายก็ได้รู้นะครับว่าพวกเขามุงดูเจ้านาฬิกาดาราศาสตร์นี่เองครับ ซึ่งนาฬิกาดาราศาสตร์เรือนนี้ถือได้ว่ามีความเก่าแก่มากนะครับ เพราะถูกติดตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1953 เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่มีความประณีตและละเอียดที่สุดเท่าที่เคยมีการสร้างมาเลยทีเดียวครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสได้มาเยือนกรุงปรากแห่งนี้ และยังไม่ได้ไปสถานที่อีกที่หนึ่งที่ทีมงานของเรากำลังจะเดินทางไปนะครับ ก็เปรียบเสมือนว่าท่านผู้ชมมาไม่ถึงกรุงปรากครับ สถานที่ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้ก็คือ ปราสาทปรากครับ ปราสาทที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในสาธารณรัฐเช็ก ปราสาทแห่งนี้ถูกค้นพบในปีพุทธศักราช 1423 ครับ โดยเจ้าชายบริโวส ตัวปราสาทเองเป็นเสมือนกับเมืองเล็กๆ เมืองหนึ่งเลยทีเดียวครับ ตามที่หนังสือกินเนสได้บันทึกไว้ว่าเป็นปราสาทที่มีการเชื่อมโยงกัน ระหว่างส่วนประกอบต่างๆของปราสาทที่ใหญ่และซับซ้อนที่สุดในโลก ครอบคลุมพื้นที่ถึง 70,000 ตารางเมตร ในปัจจุบันนี้นะครับ ปราสาทปรากได้รับการบูรณะแก้ไข และใช้เป็นทำเนียบของประธานาธิบดีครับ ท่านผู้ชมครับ ภายในปราสาทปรากแห่งนี้ สิ่งหนึ่งที่สะดุดตาพวกเราทุกคนมากที่สุดนั่นก็คือ มหาวิหารเซนต์วิตัสแห่งนี้แหละครับ โดยวิหารแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 1887 และใช้เวลาในการสร้างถึง 6 ศตวรรษครับ กว่าจะเสร็จสมบูรณ์อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ ซึ่งเมื่อได้เข้าไปเห็นแล้วนะครับ ก็ถึงกับเข้าใจเลยครับว่าทำไมถึงได้ใช้เวลาในการก่อสร้างยาวนานขนาดนั้น นั่นก็เพราะว่าส่วนต่างๆของวิหารแห่งนี้ นอกจากจะกว้างขวางใหญ่โตแล้ว ยังตกแต่งประดับประดาไว้อย่างวิจิตรบรรจงอีกด้วยครับ ท่านผู้ชมครับภารกิจที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับในกรุงปรากของทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลกและคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรนั่นก็คือการประชุมหารือกับคณะกรรมาธิการสิ่งแวดล้อมของรัฐสภาเช็กครับโดยมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวาสลาฟแซแม็กและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรยีทรีกราสกีให้การต้อนรับ ซึ่งในครั้งนี้เองนะครับเราได้พูดคุยกันในประเด็นเรื่องการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ที่ค่อนข้างมีความขัดแย้งกันมากในภูมิภาคแถบนี้ครับเพราะประเทศรอบข้างสาธารณรัฐเช็กนั้นได้ทยอยเลิกใช้กันไปแล้วครับและหันไปใช้พลังงานสะอาดทดแทนแต่ที่เช็กนั้นยังมีการสนับสนุนให้มีการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์อยู่นั้นซึ่งสาเหตุก็มาจากประเทศเช็กนั้นไม่มีทรัพยากรพลังงานทางด้านอื่นครับ จึงต้องใช้พลังงานนิวเคลียร์แถมยังขายไฟฟ้าที่มาจากพลังงานนิวเคลียร์ให้กับประเทศที่ต่อต้านพลังงานนิวเคลียร์อีกด้วยนะครับอย่างออสเตรียและเยอรมนีครับสำหรับในส่วนของเรื่องที่ดินนั้นที่สาธารณรัฐเช็กเองก็มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากครับเพราะที่นี่ชาวต่างชาติสามารถเช่าซื้อที่ดินได้โดยไม่จำกัดจำนวนและไม่จำกัดระยะเวลาซึ่งก็มีเพียงไม่กี่ประเทศในโลกเท่านั้นนะครับที่มีเงื่อนไขในลักษณะนี้แม้แต่ในประเทศไทยของเราเองที่ชาวต่างชาติสามารถเช่าที่ดินได้ไม่จำกัดจำนวนแต่จำกัดเวลาครับคือเช่าได้ไม่เกิน99ปี นี่แหละครับท่านผู้ชมครับคือเรื่องราวทั้งหมดของสาธารณรัฐเช็กประเทศที่แยกตัวมาจากเช็กโกสโลวาเกียประเทศที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากครับประเทศที่มีความงดงามทางด้านของธรรมชาติและสถาปัตยกรรมที่เกิดขึ้นจากยุคสมัยที่แตกต่างกันครับและนี่คือ1ใน5ประเทศที่ทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลกของเราพร้อมด้วยคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรได้เดินทางไปเยือนมาครับสำหรับในครั้งหน้าทีมงานของเราจะเดินทางไปประเทศไหนนั้นต้องติดตามชมกันให้ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาของรายการเปิดเลนส์ส่องโลกได้หมดลงแล้วนะครับพบกับพวกเราได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ผมและทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลกต้องขอกล่าวคำว่านิทราราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ